บ้านแกมันจน ชาตินี้ไม่มีวันได้ดีเหมือนฉันหรอก ยายแดงคือหญิงสูงวัยที่ขึ้นชื่อทั้งหมู่บ้านว่า ขี้อวด ขี้โม้ ขี้คุย ไม่ว่าจะได้ของใหม่สักกี่ชิ้นก็ต้องประกาศให้คนทั้งซอยรู้ ตรงข้ามกับครอบครัวของชะเอมที่มีเพียงบ้านไม้หลังเก่าๆเล็กๆ พ่อแม่รับจ้างก่อสร้างได้ค่าแรงวันต่อวัน บางวันมีงานก็พอได้กินอิ่ม แต่ถ้าวันไหนไม่มีงานก็ต้องอดทนฝืนกินข้าวกับน้ำปลา แต่สิ่งที่ไม่เคยหายไปเลยจากบ้านนี้ก็คือคำสอนที่พ่อแม่ย้ำเตือนกับลูกสาวตลอดว่า ถึงบ้านเราจะจน แต่เราต้องเป็นคนดีนะลูก จะต้องไม่ย่ำยีคนที่ด้อยกว่า เช้าวันใหม่ของชายเอมไม่เหมือนเด็กบ้านอื่นๆ เด็กบางคนไปโรงเรียนพร้อมขนมเต็มกระเป๋า แต่ชายเอมกลับมีแค่เงินไม่กี่บาทติดมือ บางวันได้เพียงเหรียญบาทสำหรับค่าขนม บางครั้งถึงขั้นต้องอด แต่เธอไม่เคยบ่นแม้สักคำ ในขณะเดียวกัน ยายแดงกลับใช้ชีวิตเหมือนอยู่บนหอคอยสูง มักเดินไปอวดใครต่อใครว่า วันนี้ฉันขายผลไม้ได้หมื่นกว่าบาท หรือบ้านฉันมีทีวีจอใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน ถึงแม้ไม่มีใครถาม ยายแดงก็พูดขึ้นมาเอง เวลามีงานบุญหรืองานวัด ยายแดงจะใส่สร้อยทองเส้นใหญ่ๆให้คนเห็น และชอบพูดเสียงดังใส่ชาวบ้านว่า อย่ามาเทียบกับฉันเลย ของฉันน่ะมันเหนือกว่า แต่สิ่งที่เธอไม่เคยมองเห็นก็คือ ชาวบ้านหลายคนเริ่มเบือนหน้าหนี ไม่มีใครอยากฟังคำโอ้อวดซ้ำซาก เพราะเบื้องหลังรอยยิ้มเต็มไปด้วยความหมั่นไส้ เมื่อชะเอมโตขึ้น เธอไม่ปล่อยให้คำถากถางของยายแดงมาล้มความพยายาม แต่กลับใช้มันเป็นแรงผลักดันให้สู้หนักกว่าเดิม เธอทำงานทุกอย่างที่พอทำได้ เก็บหอมรอมริบทีละเล็กทีละน้อย จนวันหนึ่งสามารถเปิดธุรกิจเล็กๆของตัวเองได้ รายได้เริ่มมากขึ้น จนสามารถส่งเงินให้แม่ใช้ ซื้อของให้พ่อ และค่อยๆปรับปรุงบ้านทีละส่วน จากที่ผุพังให้ดูดีขึ้น ความเหนื่อยยากในวัยเด็ก ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยรอยยิ้มและความภูมิใจ ตรงกันข้าม ยายแดงเมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็เริ่มโรยรา ทำงานไม่ไหวเหมือนเก่า รายได้จากการขายผลไม้น้อยลงเพราะราคาตก แต่ความขี้อวดไม่เคยลดลง ยายแดงกลับไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อซื้อของมาประชดชะเอม เห็นชะเอมมีรถหรูให้พ่อแม่ ยายแดงก็กู้เงินมาซื้อรถทันทีเห็นชะเอมต่อเติมบ้านใหม่ ยายแดงก็กู้เงินมาสร้างบ้านใหม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้กลับไม่ใช่ความภาคภูมิใจ หากแต่เป็นหนี้สินก้อนโตที่บานปลายจนเกินควบคุม สุดท้ายบ้านที่เคยโอ้อวดต้องถูกธนาคารยึด ที่ดินที่เคยภูมิใจก็หมดสิ้นไปในพริบตา เหลือไว้เพียงเสียงซุบซิบของชาวบ้าน และภาพของชะเอมที่ยืนสูงกว่าที่เธอเคยดูถูกมาตลอด คำพูดที่ว่าชาตินี้ไม่มีวันได้ดี กลายเป็นคำพิพากษาที่สะท้อนกลับไปหายายแดงเอง ความจนไม่ใช่ตราบาป แต่ความอิจฉาและการโอ้อวดเกินพอดีนี่แหละ ที่ทำให้ชีวิตพังพินาศอย่างแท้จริง